สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้ายักษ์ครับผม โอ้ ดูโฉมหน้าก็รู้ครับ โอ้โห เรื่องชื่อลือนามของเขาจริงๆครับผม เกษตรพัฒนาครับตัวนี้ รุ่นไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ นี่นะครับไอ้หนุ่มไวไฟ ดูหน้าเกี่ยวของเขาครับ กว้างมากครับเพื่อน สุดจัดครับผมเร็วแรง ทะลุคันนาแน่นอนครับตัวนี้ ชื่อเสียงเรียงนามของเขาหลายท่านรู้จักกันดีครับ ไอ้หนุ่มไวไฟเทมโก้เกษตรพัฒนานะครับ เจ้าคันนี้นะครับ รับประกันโดยช่างหนึ่งนะครับกาวนาซิ่งครับว่าอย่างนั้น ดูด้านหลังครับเพื่อน กระหึ่มครับ สะเทือนทุ่งนาครับตัวนี้ไม่ธรรมดาครับผม ไอ้หนุ่มไวไฟ ยักษ์ใหญ่ในอดีตว่าอย่างนั้นครับปัจจุบันเป็น S 9000นะครับปัจจุบันนี้ ส่วนไอ้หนุ่มไวไฟก็ ถือว่าเป็นอดีตที่ ยังโด่งดังครับ ยังหล่อยังแรง เอ๊ะคันนี้ผมเห็นมาน่าจะประมาณ สัก 3-4 ปีได้ครับคันนี้ครับ ยังฟิตเปรี้ยครับ รถน่าจะเป็นรถแถวๆนี้แหละ ผมอยู่ที่บ้านบึงนะครับตอนนี้ บ้านบึงตำบลบึงนะครับ อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่นาติดลำห้วยครับข้าวค่อนข้างงาม นี่ก็ เก็บข้าวเบาก็เกือบจะหมดแล้วครับแถวบ้านผมนี่ ก็ขอ15นะครับคิดว่าน่าจะไม่เกินอีก1 สัปดาห์ครับน่าจะหมด ก็จะเหลือแต่ ข้าวหนักนะครับ ข้าวหอมมะลิ105นะครับก็จะ ต้นสัปดาห์หน้าก็น่าจะเริ่ม ได้เก็บเกี่ยวนะครับข้าวหอมมะลิ อันนี้เป็นข้าวเบานะครับกข15ขี่รถผ่านมาเจอพอดีครับผมเจ้ายักษ์ เทมโก้เกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟว่ากันอย่างนั้นครับ โอ้โห สมัยแต่ก่อนโด่งดังนะครับผม โฆษณารายการมวยช่อง7นี่ หลายท่านน่าจะรู้จักกันดีครับผม จะได้ยินเสียงนี้เลยนะครับผม ไอ้หนุ่มไวไฟว่ากันอย่างนั้นนะครับ คลิปก่อนนี้พาไปดูตอนถ่ายข้าวนะครับเร็วมากครับเต็มอุ้มนี่ถ่ายข้าวประมาณ ไม่ถึง5 นาทีครับหมด เร็วมากครับ อุ้มหนึ่งนี่ผมว่าเฉียด3 ตันนะผมว่า ใส่เต็มๆนี่ อู้ใหญ่มากครับ ไอ้หนุ่มไวไฟครับผมยักษ์ใหญ่ในอดีตว่ากันอย่างนั้นครับ เสียงเครื่องครับโบลั่นๆครับ ดูการพ่นฟางครับแรงมากครับ อยู่ใกล้ไม่เป็นผลดีแน่นอน วิ่งนี้ก็ประมาณสัก เกือบ3 งานครับ ผมว่าไม่ถึง5 นาทีดอกนี่ ไร่ขนาดนี้ ประมาณ3 งาน เดี๋ยวจะมาดูตอนเก็บแถวสุดท้ายครับ จะมีหนูหรือเปล่าเนี่ย งานนี้ แต่ค่อนข้างมีน้ำไม่น่าจะมีนะ ที่นาติดลำห้วยครับนี่ครับที่นาติดลำห้วยก็ จะมีน้ำอย่างนี้นะครับ โอ้ แต่ดินแข็งครับดินแถวนี้ ข้างล่างแข็งครับ ไม่เป็นลมครับ แถวตำบลบึงนี่ จะเป็นดินเขาค่อนข้างดีครับผม เป็นดินทรายปนเหนียว ข้าวงามครับ เขตนี้ ดูครับ รวงข้าวครับ ยังกระเทไว้ครับ เดี๋ยวดูพี่แกตัดรอบแถวสุดท้าย จะมีหนูให้ได้กินหรือเปล่าผม ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่น้ำมันมีน้ำครับ คิดว่าไม่น่าจะมีเนาะ ผมว่านะ โอ้ จักใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ปลายปี 50หรือเปล่า สักปี57 58หรือเปล่าครับรถรุ่นนี้ผมว่านะ ก่อนรุ่นลายไฟนะครับก่อนรุ่นที่ว่าเร็วกว่าอะไรครับร้อนกว่าไฟนะครับอาจจะเป็นรุ่นก่อนนี้นะครับ ไอ้หนุ่มไวไฟร้อนกว่าไฟ ก่อนรุ่นนี้นะครับอีกรุ่นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นรุ่นหลัง แล้วก็จะมารุ่นลายไฟนะครับ จะมีหนูหรือเปล่าครับ จัดเพื่อนการพ่นฟางนี่สุดจัดครับลั่นครับ ดูปั่นโคลนครับ โคลนแค่นี้ไม่มีปัญหาสำหรับเขาครับ ดูครับ ไปแบบชิวๆครับผม โอ้ พื้นที่ก็น่าจะเกือบไร่นะครับเพราะน่าจะ3 งานครับ3 งานกว่าๆ5 นาทีครับเรียบร้อย สุดจัดครับ ความเร็วความแรงของเขานี่ ชื่อเสียงเรียงนามเขานี่ถือว่าโอ้ สุดยอดครับ ระดับประเทศไทยเลยก็ว่าอย่างนั้นครับผม1 ใน 3แน่นอนครับ ตัวนี้ แทมโก้เกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ เคยหล่อเคยดัง ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ทุกวันนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็นเทียบรุ่นทุกวันนี้ก็จะเป็น S 9000 นะครับ S 9000 All New Pro 2021 นี่นะครับ แต่อันนี้เป็นไอ้หนุ่มไวไฟนะครับในอดีต แต่ก็หล่อครับ ยังเงียบแบบยังเปรี้ย โอ้ สุดจัดครับ พื้นที่เกือบไร่ไม่ถึง5 นาทีครับ จะเร็วไปไหนครับนี่ สุดจัดเดี๋ยวมาดูการลงอีกวิ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูแก้บทคันนาครับจะบทคันนาหรือจะยังไงครับ ครับ จะขึ้นบทก่อนนะครับ หรือจะยังไงหรือจะลงเลยครับ เทคนิคโชเฟอร์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้แกไม่บดเลยนะครับแกขึ้นแบบ สดๆเลยนะครับ ปีนขึ้นลงแบบสดๆเลยครับ สุดจัดมากครับ เดี๋ยวมาดูรอยครับ นี่นะครับ คันนายางใหญ่นะครับ ดูคันนาครับ ดินแข็งครับแถวนี้ไม่มีปัญหาครับดินแข็ง ดูการพ่นฟางครับ ออกมาทีเดียวนี่เยอะมากครับฟางนี่ แรงมากครับ เดินอยู่ใกล้ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับผม แทมโก้เกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟ โอ้ ชื่อนี้น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับ สำหรับสายรถเกี่ยวสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบรถเกี่ยวครับชื่อนี้ไม่น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับผม ดูเทคนิคแก้เก็บข้างครับ พอเป็นสังเกตนะครับ นานๆจะเจอตัวเก่าๆรุ่นใหญ่นะครับทำงานให้ดูให้ชม ถือว่ายังหล่อยังเปรี้ยครับเจ้าคันนี้ น่าจะเป็นรถแถวนี้แหละครับแถวบ้านบึงครับ ทีมงานอะไรผมก็ยังไม่ได้มีโอกาส สอบถามพี่กันเลยนะครับว่าทีมงานชื่ออะไรครับ แต่ว่าอยู่แถวนี้แหละครับ รถขนก็เป็นรถของหมู่บ้านแถวนี้เองนะครับ รถขนบ้านเฉนียง แต่นี่เกี่ยวอยู่นาในเขตของบ้านบึงนะครับ บ้านบึงตำบลบึง อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะไร่กว่าครับ วิ่งนี้ เมื่อกี้ก็จะน่าประมาณ3 งานครับอันนี้จะใหญ่หน่อยจะใหญ่ประมาณ2 เท่าครับของนาเมื่อกี้ น่าจะไร่กว่าเกือบ2 ไร่ครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน10 นาทีครับวิ่งนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปก็ค่อนข้างหลายนาที คลิปยาวมากก็โหลดช้านะครับก็ จะให้ดูเป็นคลิปเรื่อยๆครับผม จะลงให้เพื่อนๆได้ชมติดตามเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็กระแสรถเกี่ยวมาครับก็จะให้ชม หลากหลายนะครับ เกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบรถเกี่ยวข้าวชื่นชอบรถบรรทุกรถทำงานทั่วไปนะครับติดตามในช่องของผมได้นะครับ ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ